ตัวข้าราชการเองเนี่ยควรจะมี multi skill คือมีความหลากหลายในการพัฒนา เมื่อเราเป็นผู้บัญชาแล้วเรายิ่งต้องทำตรงไหนก็ได้ ถามไปในอดีตนะทุกคนก็จะบอกว่าผมดุเมื่อเราสวมหมวกของผู้บัญชาเราต้องการงานที่มี accuracy ที่ถูกต้อง เราต้องการงานที่ speed ที่รองรับความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการ speed กับความถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องเข้ม ราชการอีกบทบาทหนึ่งก็คือราชการคุมกฎหมาย ถ้าเราไม่มีความเป็นธรรมเพียงพอ เราออกกฎหมายเพื่อให้คนส่วนน้อยได้ประโยชน์ ถามว่าชาวบ้านเดือดร้อนใช่ไหมฮะชาวบ้านเดือดร้อนประเทศก็เดือดร้อน ชาวบ้านเห็นเราตำแหน่งข้าราชการมีบ่าอย่างเงี้ยท่านให้เกียรติเราเราต้องทำตัวให้มีเกียรติเราต้องทำตัวให้มีคุณค่าอะไรที่มันทำไม่ถูกไม่ควรเนี่ยเราต้องลดละเลิก